ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมาพบๆกันกับพ่อแต้มช่วงบ่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของแม่ยายนงนะพี่น้องเด้อ ครับมาลามาซากว่าหมู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาส่วนสรุปก็สรุปไปแล้วล่ะพี่น้อง ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้องวันพุธที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์หกเก้า ลาวพัฒนาออกห้าเก้าหก หก โอ้สี่หกเก้า ครับเลขล่างก็ออกหกสี่เนาะพี่น้องเนาะ ของแม่ยายนงงวดที่ผ่านมาก็หลุดแต่พี่น้อง <coughs> แต่ว่าเพิ่นก็ได้ส่งมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะพ่อแต้มก็จะมาลง นะครับก็มีเก้าสี่เก้าห้าเนาะพี่น้องเนาะออกหกเก้า ห้าสี่ออกหกสี่ ครับชุดวินศูนย์กับหนึ่งบ่มานะพี่น้องชุดวินมีสี่มีเก้า ครับขาดหกนะครับ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาแม่ยายนงนะครับ ครับ ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง หกกับห้านะครับ หกกับห้าเน้นที่หกนะครับ มาในชุดวินนะพี่น้อง สอง สาม สี่ แปด เก้านะครับ แต่ว่างวดนี้จับคู่บหลายเลยพี่น้อง ครับก็มี หกสอง หกสาม หกแปดนะครับ ห้าสอง ห้าสาม ห้าหกนะครับ ครับส่วนตัวเน้นพี่น้อง ครับหกสามกับหกห้านะครับ ครับกันแปดสี่ได้พี่น้องเด้อแปดสี่เพิ่นก็เน้นด้วยกันนะครับ พอได้ชุดวินเพิ่นมีแปดสี่อยู่ นะครับแปดสี่สี่แปด ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาตัวที่บนเน้นได้พี่น้องเด้อมักเข้ากับเอาน้ำกระไดเนาะครับเนาะ ครับวันศุกร์ที่สิบสามกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้า ลาวพัฒนาแม่ยายนง บนล่างวิ่งรูดหกกับห้าเน้นที่หก ครับ สองสามสี่แปดเก้าตัววินนะพี่น้องเนาะหกสองหกสามหกแปด ห้าสองห้าสามห้าหกกันแปดสี่ อย่าลืมมาเลขรัฐบาลไทยเขาได้พี่น้องเด้อหกเก้าออกแล้ว เหลือแปดสี่สี่แปดนี่แหละพี่น้อง นี่นะครับ วิ่งหกกับห้าเน้นที่หกวินสองสามสี่แปดเก้า หกสองหกสามหกแปดห้าสองห้าสามห้าหก ครับแปดสี่ ครับเน้นหกสาม ห้าหกนะพี่น้องเนาะแม่ยายนง ครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณแม่ยายนงหลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิงไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลข เป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม